สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปรารถนาบุญรอด วันนี้จะมาพูดถึงหัวข้อวิจัยเรื่อง การประยุกต์ใช้ Ai Technology สำหรับการตรวจรับสินค้าในคลังสินค้าของบริษัท Celestica Thailand นะคะ บทนำนะคะ ที่มาและความสำคัญของการศึกษานะคะ ปัจจุบันเทคโนโลยีในภาคอุตสาหกรรม ได้เข้ามามีบทบาทในการทำงานในปัจจุบันมากขึ้นค่ะ และมีการพัฒนาอย่างรวดเร็วนะคะ เช่นการประยุกต์ใช้ AI ค่ะ AI คือระบบคอมพิวเตอร์ที่มีการทำงานคำนวณผลคล้ายคลึงกับมนุษย์ในบางเรื่องนะคะ เช่น การเรียนรู้ การคำนวณ การแก้ไข หรือเรียนรู้ข้อมูลจากการจดจำ AI ค่ะ เป็นซอฟต์แวร์ที่เชื่อมโยงข้อมูลหรือระบบเซ็นเซอร์ ทั้งยังเป็นระบบคอมพิวเตอร์ที่สามารถประมวลผลข้อมูลจำนวนมากได้ค่ะ และบริษัท Celestica Thailand นะคะ เป็นบริษัทชั้นนำด้านผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และการจัดการห่วงโซ่อุปทานค่ะ ได้เห็นถึงความสำคัญของการใช้เทคโนโลยี เพื่อปรับปรุงกระบวนการในการทำงานในด้านต่างๆนะคะ โดยเฉพาะในกระบวนการตรวจรับสินค้าในคลังสินค้าค่ะ ที่ต้องการความแม่นยำและความรวดเร็ว จึงเลือกใช้การประยุกต์ใช้ AI ค่ะ ใช้ AI เช่น การประมวลผลภาพ การเรียนรู้ของเครื่องมือค่ะ จึงเป็นทางเลือกที่มีศักยภาพในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะคะ การวิจัยนี้จึงมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาความเป็นไปได้และประโยชน์ที่สามารถเกิดขึ้นจากการประยุกต์ใช้ AI นะคะ มาใช้ในการตรวจรับสินค้าในคลังสินค้าค่ะ และยังจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการสินค้าคงคลังค่ะ และช่วยลดข้อผิดพลาดจากกระบวนการที่ทำงานด้วยมือค่ะ ยังสามารถพัฒนากระบวนการทำงานให้มีความแม่นยำรวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มความพึงพอใจของลูกค้านะคะ และยังเป็นการสนับสนุนการเติบโตของธุรกิจของบริษัท Celestica Thailand ด้วยค่ะ วัตถุประสงค์ของการศึกษานะคะ 1. เพื่อศึกษาการประยุกต์ใช้ AI ในการตรวจรับสินค้า ลดความผิดพลาด ระยะเวลาและขั้นตอนในการตรวจรับสินค้าค่ะ 2. นะคะ เพื่อประเมินประสิทธิภาพของการใช้เทคโนโลยี AI ในการลดข้อผิดพลาดในการตรวจรับสินค้าค่ะ และ 3 นะคะ เพื่อวิเคราะห์ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการใช้เทคโนโลยี AI ต่อประสิทธิภาพในการดำเนินงานของคลังสินค้าค่ะ ค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับในการศึกษาวิจัยครั้งนี้นะคะ 1 นะคะ การนำเทคโนโลยีมาใช้ในกระบวนการตรวจรับสินค้าจะช่วยเพิ่มความแม่นยำในการตรวจสอบและลดข้อผิดพลาดจากการทำงานด้วยมือค่ะ ซึ่งจะช่วยให้การตรวจรับสินค้าสามารถดำเนินการได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ 2 นะคะ การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีทันสมัย จะช่วยให้บริษัท Celestica Thailand มีความสามารถในการแข่งขันในด้านของการตลาดนะคะ โดยสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำค่ะ และ 3 นะคะ การตรวจรับสินค้าที่รวดเร็วและแม่นยำจะช่วยลดปัญหาความผิดพลาดในการจัดส่งและตรวจรับสินค้าที่อาจส่งผลเสียต่อความพึงพอใจของลูกค้าค่ะ โดยทำให้ลูกค้าได้รับสินค้าที่ถูกต้องและตรงตามต่อเวลาที่กำหนดนะคะ ค่ะ บทที่ 2 นะคะ แนวคิดทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องค่ะ การประยุกต์ใช้ Ai Technology สำหรับการตรวจรับสินค้าในคลังสินค้าของบริษัท Celestica Thailand นะคะ ผู้วิจัยได้ทำการศึกษาทบทวนวรรณกรรม และศึกษาเอกสารงานวิจัยที่เกี่ยวข้องดังนี้ค่ะ 1 นะคะ แนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับ AI ในการจัดการคลังสินค้าค่ะ 2 ค่ะ แนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้ AI กับคลังสินค้าค่ะ 3 นะคะ แนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับการตรวจรับสินค้าในคลังสินค้าค่ะ 4 นะคะ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องค่ะ และ 5 นะคะ กรอบแนวคิดในการวิจัยค่ะ แนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับ AI ในการจัดการคลังสินค้านะคะ AI ในการจัดการคลังสินค้าเป็นเทคโนโลยีที่มีความสามารถในการแก้ไขปัญหาเหมือนกับมนุษย์นะคะ การทำงานของ AI นั้นดูเหมือนจะจำลองความฉลาดของมนุษย์ค่ะ โดยสามารถจดจำภาพ เขียนบทกวี และคาดการณ์ข้อมูลได้ค่ะ หรืออุปกรณ์ในทางมนุษย์ ในทางวิศวกรรมที่มีส่วนช่วยในการอำนวยความสะดวกในการจัดการคลังสินค้าให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ หรือเพิ่มความแม่นยำในการบริหารคลังสินค้าทำให้กิจกรรมภายในสินค้ามีความต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นค่ะ แนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้ AI กับคลังสินค้านะคะ แนวคิดเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้ AI กับคลังสินค้านะคะ การจัดการสินค้าด้วยระบบ AI เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพค่ะทำให้กระบวนการจัดการคลังสินค้าอัตโนมัติ โดยมีการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกค่ะ ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่คล้ายคลึงมนุษย์ค่ะ การเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงาน การเก็บ การจดจำข้อมูลเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อองค์กรนั้นๆค่ะ แนวคิดเกี่ยวกับการตรวจรับสินค้าในคลังสินค้าค่ะ การตรวจรับสินค้าในคลังสินค้าเป็นกระบวนการสำคัญในห่วงโซ่อุปทานค่ะ ที่ช่วยให้มั่นใจว่าสินค้าที่เข้ามานั้นถูกต้องตรงตามจำนวน มีคุณภาพตามที่กำหนดนะคะ ช่วยลดข้อผิดพลาดที่เกิดจากมนุษย์ค่ะ เพื่อเพิ่มความแม่นยำค่ะทำให้กระบวนการทำงานรวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ AI ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการตรวจรับสินค้าในคลังสินค้าได้อย่างมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ computer vision ในการตรวจสอบสินค้าอัตโนมัติ หรือในการวิเคราะห์ข้อมูลจากการตรวจรับ หรือในการติดตามสินค้าของคลังค่ะ เทคโนโลยีเหล่านี้นะคะ ช่วยลดข้อผิดพลาด เพิ่มความรวดเร็วในการทำงานค่ะ และยังช่วยให้กระบวนการตรวจรับสินค้านั้นมีความแม่นยำมากขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางสำคัญที่สามารถนำมาใช้ในงานอุตสาหกรรมในคลังสินค้าในอนาคตได้ค่ะ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ สามารถคลิกลิงก์เข้าไปศึกษาข้อมูลได้เลยนะคะ จากการศึกษางานวิจัยที่เกี่ยวข้องในประเทศนะคะ พบว่า AI Technology มีบทบาทสำคัญในการเพิ่มประสิทธิภาพของกระบวนการตรวจรับสินค้าค่ะ โดยสามารถช่วยลดข้อผิดพลาดค่ะ เพิ่มความแม่นยำและลดระยะเวลาในการทำงานด้วยนะคะ งานวิจัยเหล่านี้สามารถเป็นแนวทางในการพัฒนาและปรับปรุงระบบการตรวจรับสินค้าในคลังสินค้า ให้มีการทันสมัยและมีประสิทธิภาพเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ กรอบแนวคิดในการวิจัยนะคะ การวิจัยนี้มุ่งเน้นการศึกษาการนำ AI มาช่วยปรับปรุงระบบการตรวจรับสินค้าค่ะ โดยพิจารณาผลลัพธ์ในด้านความถูกต้อง ระยะเวลา ข้อผิดพลาด และประสิทธิภาพโดยรวม เพื่อให้ได้ในแนวทางที่เหมาะสมสำหรับการนำ AI มาใช้งานจริงในคลังสินค้าของบริษัท Celestica นะคะ มีกรอบแนวคิดตามแผนภาพดังนี้ค่ะ บทที่ 3 ค่ะ ระเบียบการวิจัยนะคะ การดำเนินการวิจัยที่ใช้ในการศึกษาการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี AI นะคะ ในการตรวจรับสินค้าของคลังสินค้าของบริษัท Celestica Thailand นะคะ จะอธิบายเกี่ยวกับขั้นตอนการดำเนินวิจัย เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บข้อมูล วิธีการเก็บข้อมูล และวิธีการดำเนินข้อมูลดังนี้ค่ะ 1 นะคะ จะเป็นประชากรและกลุ่มตัวอย่างนะคะ 2 นะคะ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยค่ะ 3 นะคะ ขั้นตอนในการสร้างเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยค่ะ 4 นะคะ การเก็บรวบรวมข้อมูลค่ะ และข้อ 5 ค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูลสถิติที่ใช้นะคะ 1 นะคะ ประชากรและกลุ่มตัวอย่างนะคะ ประชากรที่เรานำมาใช้ในการวิจัยครั้งนี้นะคะ ก็คือพนักงานที่ทำหน้างานการตรวจรับสินค้าค่ะ หรือ Receiving ในคลังสินค้าของบริษัท Celestica Thailand จำนวนทั้งสิ้น 50 คนนะคะ 2 ค่ะ กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้ ได้แก่พนักงานที่ทำหน้าที่การตรวจรับสินค้า หรือ Receiving ในคลังสินค้าของบริษัท Celestica ค่ะจำนวน 44-45 คนค่ะ โดยเลือกกลุ่มตัวอย่างจากการสุ่มแบบง่ายนะคะ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยนะคะ จะเป็นแบบสอบถามค่ะ โดยแบ่งได้เป็น 4 ส่วนคือ ส่วนที่ 1 เป็นแบบสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลทั่วไปค่ะ ส่วนที่ 2 นะคะ การใช้งานเทคโนโลยี AI ในการตรวจรับสินค้าค่ะ ส่วนที่ 3 นะคะ ประสิทธิภาพและข้อดีของการใช้ AI ค่ะ และส่วนที่ 4 นะคะ จะเป็นข้อเสนอแนะและความคิดเห็นนะคะ 2 ค่ะ แบบบันทึกข้อมูลการทดลองค่ะ เพื่อเป็นการเก็บข้อมูลเชิงปริมาณ เกี่ยวกับเวลาที่ใช้ในการตรวจรับสินค้าด้วยวิธี AI นะคะ หรือวิธีและวิธีการแบบดั้งเดิมค่ะ โดยพนักงานเลือกที่จะทำการทดลองตรวจรับสินค้าทั้ง 2 วิธีค่ะ และบันทึกข้อมูลการใช้เวลาและข้อผิดพลาดในการตรวจรับสินค้าค่ะ ขั้นตอนในการสร้างเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยนะคะ 1 นะคะ ศึกษาทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเทคโนโลยี AI ค่ะ ในการตรวจรับสินค้า สามารถออกแบบเครื่องมือที่เหมาะสมกับวิจัยค่ะ 2 นะคะ การกำหนดรูปแบบของเครื่องมือการวิจัย จากการศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวข้องทำให้เราสามารถกำหนดรูปแบบของเครื่องมือวิจัยในการใช้เก็บข้อมูล ได้แก่แบบสอบถามค่ะสำหรับการเก็บข้อมูลความคิดเห็นของพนักงาน แบบบันทึกการผลการทดลองสำหรับการเก็บข้อมูลด้านเวลา และข้อผิดพลาดในการตรวจรับสินค้าค่ะ เครื่องมือวิจัยที่สร้างขึ้นจะต้องมีความถูกต้องและสามารถนำไปใช้วิเคราะห์ข้อมูลได้จริงนะคะ โดยครั้งนี้เครื่องมือที่พัฒนาขึ้นก็ได้แก่ แบบสอบถามที่เราแบ่งออกเป็น 4 ส่วนค่ะ ส่วนที่ 1 ข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถาม ส่วนที่ 2 ประสบการณ์และความคิดเห็นเกี่ยวกับการใช้ AI ส่วนที่ 3 ประสิทธิภาพของ AI ในการตรวจรับสินค้า และส่วนที่ 4 ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะคะ แบบบันทึกผลการทดลองนะคะ ใช้สำหรับเปรียบเทียบระหว่างการตรวจรับสินค้าด้วย AI ค่ะ และการตรวจรับสินค้าโดยมือ โดยการเก็บข้อมูลที่เกี่ยวกับเวลาที่ใช้ในการตรวจรับสินค้าค่ะจำนวนข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น แล้วก็ความแม่นยำของการตรวจรับสินค้านะคะ ข้อ 4 ค่ะ การตรวจสอบความถูกต้องของเนื้อหาโดยผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งอาจมีผู้เป็นผู้มีความรู้ในด้านของคลังสินค้าค่ะ เทคโนโลยี AI หรือการวิจัยเพื่อประเมินว่าเครื่องมือสามารถวัดสิ่งที่ต้องการวิจัยได้ตรงตามวัตถุประสงค์หรือไม่ค่ะ 5 นะคะ ทดสอบความเชื่อมั่นของแบบสอบถาม เช่นการคำนวณค่าความเชื่อมั่น โดยใช้ค่าสัมประสิทธิ์นะคะ หากคู่ที่ได้สูงกว่า 0.7 ถือว่าเครื่องมือมีความน่าเชื่อถือค่ะ 6 นะคะ หากพบว่ามีข้อผิดพลาดหรือข้อบกพร่องจากการตรวจสอบ จะต้องการปรับปรุงเครื่องมือให้เหมาะสมก่อนนำไปใช้งานจริงในการเก็บรวบรวมข้อมูลค่ะ 7 นะคะทำการทดลองใช้กับกลุ่มตัวอย่างขนาดเล็ก เช่นพนักงานบางส่วนในคลังสินค้า เพื่อดูว่าผู้ตอบสามารถเข้าใจคำถามได้หรือไม่ค่ะ สามารถเก็บข้อมูลได้ตามวัตถุประสงค์ของการวิจัยหรือไม่ค่ะ และ 8 นะคะ ข้อเสนอแนะจากการทดลองนำมาใช้ในการปรับปรุงเพิ่มเติม ก่อนนำไปใช้เก็บข้อมูลจริงกับกลุ่มตัวอย่างที่กำหนดไว้ในวิจัยค่ะ ค่ะ การเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ การเก็บรวบรวมข้อมูลมีความสำคัญเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ครบถ้วน ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ของการศึกษาวิจัยครั้งนี้ จะมีการดำเนินการตามขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะ 1นะคะ เตรียมความพร้อมก่อนเก็บรวบรวมข้อมูล ศึกษาข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับพนักงานตรวจรับสินค้า ในคลังสินค้าของบริษัท Celestica Thailand ค่ะ 2นะคะ ขออนุญาตและประสานงานกับผู้บริหารหรือฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อดำเนินการเก็บข้อมูลนั้นๆค่ะ และ 3นะคะ อธิบายวัตถุประสงค์ของการวิจัย หรือสร้างความเข้าใจกับกลุ่มตัวอย่าง เพื่อให้เกิดความร่วมมือในการเก็บข้อมูลของการศึกษาวิจัยครั้งนี้นะคะ 4ค่ะทำการเก็บข้อมูลโดยแบ่งออกเป็น 2 วิธีหลักๆ ดังนี้นะคะ 1. การเก็บข้อมูลแบบใช้แบบสอบถาม และ 2 นะคะ การ ทดลองใช้เทคโนโลยี AI ในการตรวจรับสินค้าจริง การเก็บข้อมูลของการใช้เทคโนโลยี และ 5 นะคะ ตรวจสอบแบบสอบถามว่าที่ได้รับคืนมามีข้อมูลครบถ้วนหรือไม่ค่ะ 6 นะคะ เปรียบเทียบข้อมูลจากการใช้ AI กับข้อมูลจากวิธีการเดิมเพื่อวิเคราะห์ผลเปรียบเทียบนะคะ 7 ค่ะกำจัดข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์หรือผิดพลาดออกจากชุดข้อมูลก่อนนำไปวิเคราะห์นะคะ การวิเคราะห์ข้อมูลสถิติที่ใช้นะคะ การวิจัยครั้งนี้ การวิเคราะห์ข้อมูลจะดำเนินการโดยใช้สถิติเชิงพรรณนา และสถิติเชิงอนุมาน เพื่อให้สามารถสรุปผล และวัตถุประสงค์ของการศึกษาได้อย่างชัดเจนค่ะ 1นะคะ ข้อมูลที่ได้รับจากแบบสอบถามจะถูกนำมาวิเคราะห์โดยใช้สถิติเชิงพรรณนา ได้แก่ค่าความถี่ ค่าเฉลี่ย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เพื่อวิเคราะห์ความคิดเห็นของพนักงานที่มีต่อการใช้ AI ในการตรวจรับสินค้านะคะ 2นะคะ ข้อมูลที่ได้รับจากการทดลองใช้เทคโนโลยี AI จะถูกนำมาวิเคราะห์โดยใช้สถิติเชิงพรรณนา และสถิติเชิงอนุมาน ได้แก่ค่าเฉลี่ย และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพของ AI กับวิธีการตรวจสอบสินค้าแบบเดิม การทดสอบค่า TS นะคะ เพื่อเปรียบเทียบระยะเวลาและจำนวนข้อผิดพลาดระหว่างการตรวจรับสินค้าด้วย AI และการตรวจรับสินค้าแบบปกติค่ะ หากต้องการศึกษาวิจัยเรื่องนี้เพิ่มเติมสามารถคลิกลิงก์ ไฟล์เอกสารที่แนบไปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ